เทปคาสเซ็ตหรือว่าแผ่นเสียงเนี่ย มันจับต้องได้มันเล่นได้สัมผัสได้มีรายละเอียดให้อ่านให้ดูนะครับแล้วก็พอได้ฟังรู้สึกว่ามันได้ย้อนอดีตไปเก่าๆในยุคสมัยที่เขายังเป็นเด็กๆกันนะครับ
ชื่อปิติคือด้วยความว่าพี่เรียนในยุคของปิติมณมานีคำว่าปิติเนี่ยมันความหมายดีก็ไม่มีใครติดใจอะไรทุกคนก็ชอบก็ ใช้ชื่อปิติเลยค่ะ
ที่ตั้งใจจะทำแนวร้านจะให้เป็นแนววินเทจแนวเรโทรที่แบบมีพวกเครื่องเสียงเก่าจากคุณพ่อเอามาตั้งโชว์
ตั้งแต่สมัยพี่ยังเด็กๆเลยนะฮะจะมีเทปคาสเซ็ตวงดนตรีวงหนึ่งคือวงชาตรีนะครับพี่ก็ชอบเขาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังเก็บอยู่ครับโมนี้ก็สะสมมาเรื่อยนะครับก็38ปีนะฮะก็ที่เก็บไว้ก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่น่าประทับใจนะฮะลูกสาวพาคุณแม่มาที่ร้านนะครับพามาชมเครื่องเสียงอยู่ชิ้นหนึ่งมาทราบภายหลังว่าเครื่องเสียงเนี่ยทางคุณพ่อปัจจุบันเสียท่านเสียไปแล้วนะและพอคุณแม่ได้มาเห็นเครื่องเสียงชุดนี้และได้ฟังเพลงในยุคนั้นนะฮะก็น่าจะมีความสุขนะครับทางผมก็รู้สึกดีใจนะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างโมเมนต์ที่น่าประทับใจตรงนั้นนะครับ
Echo of Yesterday ครับความหมายของมันก็คือการที่เราได้มานั่งกินกาแฟแล้วก็คิดย้อนถึงวันวานที่แบบเห็นเทปคาสเซ็ตเห็นเครื่องเสียงแผ่นเสียงต่างๆครับ เมนู signature ของร้านนะครับผมเป็น Irish Coffee ถ้าให้พูดถึง detail มันก็คือเป็นกาแฟที่ผสมกับแอลกอฮอล์ top ด้วยวิปครีมโรยขอบแก้วด้วยน้ำตาลครับเสิร์ฟพร้อมกับขนมจีบลำดวนขนมโบราณของไทยเลยครับเมนูเราอ่ะมีความแบบหวานอมขมหน่อยล็อกๆเลย rock and roll เลยเมนูนี้แหละต้องคู่กับเอลวิสกลมกล่อมอร่อยเข้ากันมากครับผม Infinity Design TheUltimateDecorationExperience.